ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ต้องบอกว่าสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ดาวขยับย้ายถึง3ดวงด้วยกัน นะครับหนึ่งในนั้นแน่นอนที่สุดก็คือดาวศุกร์นะครับในวันที่3ธันวาคม แล้วก็ตามมาติดๆในวันที่4ธันวาคมนั่นก็คือดาวอังคารและดาวพุธ แล้วถามว่าดาวศุกร์นั้นสำคัญกับชาวลัคนาราศีพฤษภเพียงใดเอาสำคัญสิครับดาวศุกร์มันเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาพฤษภ ส่วนดาวอังคารนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีพฤษภเดินเข้าตำแหน่งเกษตราธิบดีมันเกือบจะดี 100% แล้วแต่มันดันหาเสือกไปอยู่กับอาทิตย์แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะ เอาอย่างนี้แล้วกันชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า วันที่ไม่ดีนะครับมีอยู่3วันด้วยกันนั่นก็คือวันจันทร์เปิดมาวันจันทร์เนี่ยรู้สึกเปรี้ยรู้สึกแบบ มันเพลียมัน <coughs> เหนื่อยยังไงชอบกล ฉะนั้นวันจันทร์ถ้ามันเหนื่อยๆเปรี้ยๆก็อย่าไปตัดสินใจอะไรสำคัญเลยครับตัดสินใจอะไรทั้งเปรี้ยๆเหนื่อยๆอื่นๆมันคงไม่สำเร็จหรอกเนาะ แล้วก็วันอังคารก็ขยับดีขึ้นนะอังคารพุธก็ขยับดีขึ้นอังคารพุธเป็น2วันที่การงานจะเข้าที่ขึ้น แต่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับแล้วก็จะมาถึงวันพุธวันพฤหัสกับวันศุกร์2วันนี้ดูแล้วจะวุ่นวายเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวนะ ใครที่คบซ้อนอยู่มีรักซ้อนอยู่ระวังให้ดีนะครับใน2วันนี้คือพฤหัสกับศุกร์ อาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเข้ามาก็ได้นะติงชาวพฤษภไว้พอเข้าเสาร์และอาทิตย์ก็ขยับดีขึ้น ฉะนั้นในสัปดาห์หน้าวันที่ซินแสหมิงมองเห็นตามรอบวงโคจรของดวงดาวตรงนี้ นะครับก็ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือวันจันทร์ที่เป็นวันที่ผมบอกกระปกกระเปรี้ยนะแล้วก็วันพฤหัสกับศุกร์2วันนี้ระมัดระวังปัญหาเรื่องความรักสักนิดหนึ่ง อธิบายความให้ฟังอย่างนี้นะครับสำหรับชาวพฤษภนั้นเรื่องความรักแบ่งออกเป็น2อย่าง นะครับซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างแยกไม่ออกชาวพฤษภที่มีคู่ครองอยู่แล้ว นะครับต้องบอกว่า ดาวเจ้าเรือนน่ะมันไปอยู่กับดาวอาทิตย์เนี่ยอังคารกับอาทิตย์เนี่ยมันไม่ถูกกันระวังอย่าไป สร้างเงื่อนไขอะไรให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาอึดอัดใจนะ นะครับถ้ามีคู่อยู่แล้วพยายามอย่าไปสร้างเงื่อนไขอะไรให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดใจหรือว่า เก็บความระแวงสงสัยอะไรของเราจุกจิกไว้อย่าไปทำให้ตัวเองทุกข์ใจไปเปล่าๆเพราะว่า อังคารกับอาทิตย์เนี่ยถึงอังคารเป็นเกษตรก็ตามนะตำแหน่งมั่นคงก็ตามแต่ก็ไปอยู่กับอาทิตย์แล้วเสือกไปเล็งราหูด้วยราหูทับรักอยู่เนี่ยมันจะมีเรื่องไอ้รัก ซ้อนรักสามเศร้ารักปิดบังอะไรเกิดขึ้นน่ะต้องระวังต้องดูให้ดีนะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่นะ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่สงสัยว่าตัวเองจะเข้าไปพัวพันกับรักที่ เปิดเผยไม่ได้หรือจะมีคนที่มันมีคู่อยู่แล้วมาชอบเราก็ได้ ไปดูนะสัปดาห์หน้านะโชคดี
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี